ครับผมสวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสินค้านะครับที่ผมจะมา modify ใหม่นะครับอันนี้เป็นเครื่องหยอดข้าวโพด แบบ2ถังหยอด1ถังปุ๋ยนะฮะคราวนี้ผมก็ได้มาจากลูกค้านั่นแหละนะครับทางพิจิตรนะฮะก็มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันมาแล้วผมก็เลยเอามา modify นะครับก็ ลักษณะแล้วเนี่ยเขาใช้งานมาก็พยายามนะผมคิดว่าเขาพยายามรักษาของเพราะว่าสีสันเนี่ยเหมือนพ่นหลายครั้งแล้ว คือเอาใช้งานไปพอซ่อมบำรุงไปพอถึงฤดูที่เขาไม่ได้ใช้เขาก็ล้างพอล้างเสร็จเขาก็พ่นสีทับไปอีกพอผมดูเอ๊ะงานใช้งานหนักชำรุดมากมายแต่ทำไมสียังอยู่เหมือนเดิมผมก็ดูแสดงว่าลูกค้านี่สุดยอดเลยนะครับเรื่องการดูแลสินค้าแต่ในจุดที่เขาเนี่ยต้องการเปลี่ยนแปลงก็ต้องการอุปกรณ์ที่เป็นใหญ่ขึ้นเอา4ถังหยอดไป4ถังหยอด2ถังปุ๋ยไปก็เลยมาเปลี่ยนเสร็จผมก็ต้องกลับมา modify นะครับต่อไปนี้สินค้าที่ผมจะแจ้งจะเป็นราคานะครับในลักษณะมือสอง สินค้าซ่อมบำรุงเป็นสินค้าที่แก้ไขเป็นมือสองแต่คุณภาพจะต้องเกิน 80% นะครับเรียกว่าความสวยงามหรืออะไรหรือการขับเคลื่อนก็จะต้องดีให้เหมือนของใหม่เลยและจากนี้ไปสินค้าที่ผมจะขายจากนี้ไปนะครับอุปกรณ์ที่มีทั้งหมดเครื่องมือเกษตรผมจะขายสินค้ามือหนึ่งไม่ว่าจะเป็นของเก่าของสต็อกหรือของผลิตใหม่ แต่คำว่าในราคาย่อมเยาเลิกพูดแล้วบางคนบอกงงราคาย่อมเยามันจะย่อมเยาสักแค่ไหนอะราคามันจะถูกสักแค่ไหนของใหม่อะผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่าสินค้าใหม่ราคามือสองโอเคไหมฮะจะได้มองภาพรวมได้เลยว่าเฮ้ยมันถูกจริง เพราะอะไรเพราะสิ่งที่ทำเราต้องแบ่งเบาในเรื่องภาระของลูกค้าและการที่เขาจะไปหาอุปกรณ์ที่มันอาจมาใช้งานในต้นทุนที่มันแพงเกินไปก็ไม่ไหวนะค่าปุ๋ยค่ายาค่าอะไรแล้วแถมราคาของพืชเกษตรที่ขายไปมันก็ถูกจนรับกันไม่ได้เลยนะครับตัวผมเองผมก็รับไม่ได้ขนาดผมเป็นผู้ผลิตไม่ใช่เจ้าของไร่เจ้าของนาผมก็ยังรับไม่ได้โอ้โหถูกอย่างนี้ แต่ตอนผลิตออกมาเป็นข้าวสาร ผลิตออกมาเป็นอาหารแปรรูปกลับแพงจนแทบแตะกันไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวว่ากันเราช่วยๆกันหลายมุมนะฮะ แม้กระทั่งดอกจอกตัวนี้ผมจะเปลี่ยนใส่ใบ ดอกจอกตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวขบ นะครับ นะขบกับอุปกรณ์นะครับมันก็คือจุดนี้นะครับผม นี่อุปกรณ์ผมมันจะเป็นชิ้นนะครับในการใส่ นะครับซับด้วยแหวนนะครับเราจะมีการล็อกนะครับด้วยการเชื่อมที่มั่นคงแน่นอนนะครับส่วนบูทล่างที่จะต่อไปนะฮะมันจะเสียบเข้าไปนี้ องศาจะได้เดี๋ยวมีการเก็บงานเรียบร้อยนะครับแล้วมันก็จะขบกันแบบนี้ นะครับมันก็หมุนตัวนี้หมุนเสร็จใบ นะครับก็จะมีใบนะฮะ ใบก็จะหมุน ในแนวนะครับคือทุกอย่างที่ ผมแจ้งเนี่ยผมอยากจะให้รับรู้ถึงขั้นตอนการทำงานและรายละเอียดของงาน ที่ผมผลิตขึ้นมาให้มันเกิดรัดกุมและมาตรฐาน นะฮะ แน่นกระชับและมีการเชื่อมอย่างมั่นคงนะครับสินค้าทุกตัวผมพร้อมที่จะซ่อม พร้อมที่จะแก้ไข ถ้ามีปัญหาอะไรในอยู่ในช่วงการรับประกันผมจะแก้ไขให้ดีเหมือนใหม่เลยไม่มีปัญหานะครับติได้นะครับไม่ชมผมก็ได้ติผมอย่างเดียวผมก็ไม่ว่าเพราะว่าท่านติผมเมื่อไหร่มันคือการพัฒนาของผมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีตลอดนะครับครับวันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับก็มารายงานแบบนี้มีโอกาสสินค้าตัวไหนที่ผมต้องนำเสนอผมก็จะ มาแจ้งท่านอีกนะครับวันนี้ลาก่อนครับผมจาก SCB รุ่งเรืองครับสวัสดีครับ